วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับต๊อกโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนะมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกจะกิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตุ๊กแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต๊กโตจะกิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตุ๊กแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต๊กโต จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักยิ้มกับต๊อกโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนะ อะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทัน
เวียงท่ากาน เมืองโบราณพันปี มรดกล้ำค่าแห่งที่ราบสันป่าตอง เชียงใหม่ เวียงท่ากาน นามนี้เพียงเป็นที่รู้จักกันเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น บางท่านอาจจะคุ้นเคยกับเวียงกุมกาม ซึ่งเป็นเมืองเก่าของเมืองเชียงใหม่ แต่เวียงท่ากานที่ค้นพบนี้เก่าแก่กว่าเวียงกุมกามมากทีเดียว เวียงท่ากานเป็นเมืองโบราณที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นเมืองหน้าด่าน ของอาณาจักรหริภุญชัยหรือลำพูนนั่นเอง เวียงท่ากานเป็นเมืองโบราณที่มีกำแพงเมืองและคูเมืองล้อมรอบ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง ห้าร้อยคูณเจ็ดร้อย เมตร ตั้งอยู่ที่บ้านท่ากาน ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ที่มาของนามท่ากาน มีคำบอกเล่าจากผู้รู้ท้องถิ่นว่าเมื่อครั้งพระเจ้าอาทิตยราช โปรดให้สร้าง ปราสาทเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ในบริเวณวัดพระธาตุหริภุญชัย มีกาเผือกตัวหนึ่ง บินมาโฉบลงที่พระเศียรของพระองค์ จึงรับสั่งให้ไล่กาไป กาได้บินมาถึงบ้านแห่งนี้และจะลงเกาะ ชาวบ้านกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีตามความเชื่อแต่โบราณ จึงพากันส่งเสียงไล่ว่า ตะกา ทำให้เป็นที่มาของชื่อบ้านตะกา ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เจ้าอาวาสวัดบ้าน ตะกาเห็นว่าคำนี้เป็นภาษาพูด จึงเปลี่ยนให้เป็นภาษาเขียนว่าท่ากาน อย่างไรก็ดีชื่อท่ากานปรากฏในเอกสารและตำนานหลายฉบับ อาทิตำนานมูลศาสนา พงศาวดารโยนก ตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ ที่เรียกว่าพันธนาการ เช่นเมื่อครั้งพญามังรายโปรดตั้งเมืองเชียงใหม่ แล้วให้นำต้นโพที่ได้มาจากลังกา ไปปลูกตามหัวเมืองต่างๆ นั้นมีชื่อเมืองพันธนาการด้วย โบราณสถานภายในเมือง ภายในเวียงท่ากานที่สำคัญ ได้แก่หนึ่งวัดกลางเมือง สองวัดอุโบสถ สามวัดต้นโพ สี่ วัด หัวข่วง ห้าวัดพระเจ้ากำ หกวัดต้นกอก เจ็ดวัดหนองลม แปดวัดน้อย เก้าวัดป่าเป้า สิบวัดป่าไผ่ลวก สิบเอ็ดกู่ไม้แดง